เจ้าคันนี้มันจะประกอบยากไหมนะ ต้องลองดูกันหน่อยแล้วล่ะ สวัสดีนะครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ PaulHub นะครับ และวันนี้เราก็จะมาทำการประกอบเจ้า Spin-Viper ครับผม Spin-Viper ตัวนี้นะเป็นโมเดล Mechanical Series นะครับ เป็นในลักษณะเหมือนโมเดลตั้งโชว์ แต่ว่าอย่าลืมว่า part บางส่วนสามารถนำไปใช้กับ รถแข่งของเราได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะว่าประกอบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มี mechanic อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มต้นจากเมื่อเราเปิดกล่องมานะครับ เราจะพบกับ part ดังนี้นะฮะตัวหน้ากล่องบอกได้ว่าตัวนี้เป็นงาน J นะครับ แล้วก็งาน Japan นะ แล้วก็มีปกการ์ตูนนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นปกการ์ตูนนะ หายากนะครับ แต่ว่าผม จะประกอบแหละ นะ นี่ครับ เป็น part ของ ตัวไอ้นี่นะ body นะ body ตัวนี้จะเป็นสีใสนะครับ แล้วก็มีแชสซีอยู่ข้างล่างนะฮะ มีแชสซี มีพวกชุดกันโคลงฮะ ชุดแต่งเนาะประมาณนี้ละกัน แล้วก็ ตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวในส่วนของทำให้เหมือนกับพวก เครื่องจักรเครื่องกลต่างๆนะครับ มีชิปด้วยนะ มี ตัวล้อนะฮะแบบพิเศษนะที่เขาทำออกมาเป็นงานโครเมียมแบบนี้นะที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นะตามนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีตัวน็อตกับตัว แกนดำนะฮะแกนแข็งมาให้นะฮะอย่างนี้นะ แกนแข็งมาให้นะครับนะทำนี้อันนี้ตัวงานเหล็กนะครับค่อนข้างดูดีแล้วก็เป็นยางฮะ ยางออกแนวเรเดียลนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ในพวกกล่องพวกงานประเภทงานพรีเมียมเช่น Sonic Premium อะไรพวกนี้นะครับก็จะมียางแบบนี้ให้เห็นแล้วนะ เอาละซึ่งสมัยก่อนนะถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์เป็นแบบนี้นะตัวสติกเกอร์เป็นแบบนี้เงาเงาแจ่มๆนะครับตามนี้ นะฮะ เอาละเดี๋ยวเราจะลงมือประกอบกันเลย ครับเริ่มต้นจากการแกะห่อนะแกะห่อ body กับตัวแชสซีนะครับแล้วก็ตัวแผงเหล็กนะแล้วก็ดูขั้นตอนการประกอบครับเราก็ประกอบไปตามขั้นตอนที่ระบุนะครับโดยเริ่มจากตัว body ก่อนนะครับที่ทำเป็น body ส่วนหน้า และหลังจากนั้นเราก็มาเก็บขอบงานครับซึ่งต้องระวังนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้พลาสติกเป็นรอยได้สูงมากๆต้องระวังครับแล้วก็ต่อมาก็จะทำ body ในส่วนอื่นเพิ่มนะครับโดยเริ่มจากตัวขอบด้านข้างฮะ มันทำให้ตัว เหมือนมีตัวค้ำโครงนะมันทำให้ body ดูสูงขึ้นนะ แล้วก็ทำให้มีผลว่าทำให้สามารถใส่พวกชุดแต่งอะไรได้เพิ่มขึ้นกว่า ตัว body ปกตินะครับ อันนี้ก็ไล่มาทำไปเรื่อยๆครับไปจนถึงด้านหลังนะ แล้วก็คราวนี้ครับเราก็มาตัดในส่วนของที่เป็นเหมือนห้องเครื่องยนต์นะ ห้องเครื่อง แล้วก็ตัว part ที่สำหรับติดทดแทนในส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเหลือพวกล้อพวกอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทำในส่วนของ แชสซีครับ แชสซีไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็จะมีเหมือนกับว่า ตัวที่เป็น mechanic ของเขาก็คือ ลูกชิ่งนั่นเองนะฮะ ตัวที่เป็นตัวสำคัญของรถคันนี้เลย ก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยฮะ มันจะทำให้ตัว ล้อหน้าสามารถดุกดิกไปมาได้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ยากที่สุดเพราะว่าชิ้นส่วนมันสามารถที่จะ ชิ้นส่วนมันไม่กระชับ นั่นเองเวลาทำประกอบมันมีโอกาสว่าจะต้องทำหลายเที่ยวนะครับ เพื่อให้มันเข้าล็อกนะ แต่ว่าถามว่ายากไหมไม่ยากนะ ก็ใส่ดีๆก็ใส่ได้เลยช็อตเดียว แต่ก็ในระหว่างที่ทำอยู่ก็งมอยู่นานเหมือนกันครับ กว่าจะใส่ได้นะ จากนั้นเนี่ยก็เป็นเพลาหลังแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ติดตัวแผงเหมือนแผงวงจรไป จากนั้นฮะ ก็เริ่มมาทำการที่จะประกอบออกมาเป็น คันรถนะครับ โดยเริ่มจากในส่วนล้อก่อน ก็ทำล้อครับในส่วนของล้อเนี่ย ด้วยความที่โมเนี้ยมันเป็นโมเก่าแล้วนะ ต้องระวังเรื่องของยาง เพราะว่ายางเนี่ยค่อนข้างจะย้วยแล้ว ตัวยางนะ ไม่ได้เกี่ยวกับแม็กนะ ตัวยางค่อนข้างจะย้วย ก็คือนิ่มจนนุ่มแล้วนะฮะ มันเป็นโมที่นานมากแล้ว แต่ว่าตัวล้ออะไรต่างๆเนี่ย ตัวโครเมียมอะไรเนี่ยชุบมาค่อนข้างดีดีมาก แล้วก็ในส่วนที่ทำตรงล้อเนี่ย มันจะมีตัวเหมือนตัวยางนะครับ ที่ ใส่ตรงแกนกลางล้อเนี่ย คาดว่าสามารถจะเอาแม็กเนี้ยไปเล่นกับรถจริงๆ รถแข่งของเราได้ด้วย บอกได้เลยว่าถ้าเอาไปเล่นก็คือสวยอะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ เนี่ย ถ้าลองเทียบนะ ทั้งแม็กที่มีความเงางาม ตัวรถที่สวยงามเลยออกมาโอเคมากครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประกอบ Spin-Viper นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า detail ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวเหมือนกับว่าตัว body เนี่ย สามารถเอาไปใช้กับรถมอเตอร์หน้าได้นะครับ อาจจะต้องถอดบางตัวชิ้นส่วนบางตัวออกนะฮะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ และก็คือว่าด้วยความสวยของเขาครับ มีล้อแม็กที่ค่อนข้างจะพิเศษนะ นี่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ ตัวนี้ นะครับ ค่อนข้างออกมาดูดีเลย แล้วก็รูปลักษณ์ของเขาความพิเศษของเขาก็คือการที่ ล้อขยับไปมาได้อย่างค่อนข้างอิสระนะฮะ เหมือนรถจะ drift ได้ตลอดอะไรประมาณอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าออกมาดูดีเลยทีเดียว แล้วก็เหมือนกับว่าด้วยความที่ล้อเป็นอิสระต่อกันนะครับ ล้อเป็นอิสระต่อกันทางด้านหน้านะฮะ แล้วก็ตัวโครงข้างใต้เป็นแบบนี้ครับ suspension มีให้ดูให้เห็นกันเลยนะว่าเขาทำยังไงนะครับ แล้วก็เรามาลองเทียบกับรถมอเตอร์หน้าทั่วไป นะเห็นได้ชัดว่าจะค่อนข้างเล็ก กว่า Broken G อย่างชัดเจนนะครับแต่เป็นรถมอเตอร์หน้าเหมือนกัน นะเล็กกว่า Broken G ชัดเจน นะแต่ว่าศูนย์ล้อต่างๆอะไรเนี่ยเท่ากันหมดนะครับ ซึ่งก็แปลว่าอาจจะมีการนำ part มาใช้ร่วมกันได้นะ อันนี้ผมคาดการณ์ว่าใช้ร่วมกันได้นะ อย่างสมมุติว่าถ้าผมจะลองเอาตัวนี้ออก <coughs> ตัวนี้ออกนะครับเอาตัวนี้ออก แล้วเอา body ของ Spin-Viper มาใส่ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะใช้ร่วมกันได้ ถ้ามาใช้ร่วมกันได้ก็ถือว่าโอ้มันดีนะสำหรับคนที่เขาจะ ต้องการ modify เอาไปใช้นะครับ ติดนะรอแป๊บเอาออกยากเหมือนกันได้แล้ว แล้วผมก็ถอด part ตรงกลางนี้ออก part ที่ประกอบตรงกลางนี้ออกนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่องที่พอดีกับมอเตอร์หน้า1คันได้เลย อะไรประมาณอย่างนี้ ขอลองดูก่อนออกยากหน่อย นะออกยากหน่อยนะครับแต่ก็ออกได้แหละ กำลังเอาออกอยู่นะ เอาล่ะ ถ้าสมมุติเรานำมาใช้กับรถมอเตอร์หน้า ช่องค่อนข้างพอดี และ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ มันใช้ด้วยกันได้ครับคุณโคตรจะเท่ นะมันดูดีมากเลยพอมันมาใช้กับมอเตอร์หน้าแต่ว่าผมกำลังสงสัยอย่างหนึ่งว่า ช่องใส่ถ่านสามารถทำได้ด้วยไหมนะ ช่องใส่ถ่านสามารถทำได้ด้วยกันได้หรือเปล่านะ คือถ้ามันได้ก็ถือว่าโอ้ perfect เลยนะ ขอดูช่องใส่ถ่านก่อนนิดนึง อ๋อได้ครับ พูดได้เลยว่าได้ครับ เนี่ยดูดีนะ แต่งสวยๆทั้งคันนะติดแบบนี้นะโอ้ผมว่ามันเข้าท่าน่าดูเลยนะ เนี่ยแล้วไปใช้แข่งแต่งแข่ง อาจจะใช้แบบข้างหน้าเนี่ยเป็นไม้ฟูลี่นะไม้ฟูลี่นะครับที่รับกับโค้งแล้วก็ตัวเซตด้านหลังเนี่ย ผมว่ามันต้องดูดีมากแน่ๆนะอันนี้สำหรับโคม FM เก่านะยืนยันว่าใช้ได้ เดี๋ยวจะลองอีกทีกับอันที่เป็นไอ้นี่ใหม่ นะ เดี๋ยวผมขอทดลองแป๊บหนึ่งผมว่ามันน่าจะใช้ด้วยกันได้ อีกนะ เพราะถ้ามันใช้ด้วยกันได้อะแปลว่าคุณอย่า ได้ประเมินว่า รถโมเดลก็คือรถโมเดลมันเอามาใช้ร่วมกับอย่างอื่นไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะผมว่ามันน่าจะได้อะ ผมรู้สึกว่ามันได้ยังไม่รู้สิ กับ FMA ด้วยอะเดี๋ยวผมจะลองกับ FMA ที่ผมทำ ถอด body แป๊บนะขอถอด body FMA แป๊บหนึ่ง เพราะถ้ามันใช้ด้วยกันได้อะ มันจะโคตรสวยเลยนะผมว่า นี่ผมลองใช้กับ FMA อันใหม่ดู ใช้ด้วยกันได้คือมันจะเข้าทำโอ้โห คุณครับ คุณครับ คือบอกได้เลยว่า โคตรเท่ อันนี้ผมลองดูนะ แต่งกับ FMA ผมนะ นี่ตัวปิด body ตัวปิด body ผมใช้ของโมเดลแล้วกัน มันสวย อ๋อ มันใหญ่ไป ถ้าใช้กับตัวของตัวปิดโมเดลนะ มันจะไม่ได้ มันใหญ่ไป อันนี้ผมลองใช้ตัวปิดของไตรลงนะครับ ลองดู แล้วมันจะเข้าท่ามากเลยอ่ะ นั่นไง อึ๊บ แล้วก็แป๊ก อึ๊บ โคตรจะสวยครับพี่น้อง เฮ้ย สวย สวยเลย โอ้ย สวยโลน สวยมากครับ เท่ครับ เข้ากับไตรลงเลยล่ะ ดูดีเลยฮะ คือตัว body นี่ก็รับนะ รับค่อนข้างจะดีเลย แล้วก็ ด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็นฐานสูงนะ มันก็ใส่ได้ ใส่ได้เลย รวมไปถึงอาจจะใส่ล้อใหญ่ได้ด้วยนะครับ โดยจากความกว้างของฐานล้อนะ <coughs> ดูโอ้โห มันเท่อะ เท่เลยครับ สรุปพอทำอย่างนี้แล้วเท่ ถ้าคุณแบบชอบอารมณ์รถแบทแมนนะ แนะนำว่า เอ้ย เท่ เท่เลย เท่เลยครับ ดูดีทีเดียว นะ เห็นไหม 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 มันทำออกมา มันดูดีขึ้นจริงๆ นะ แบบนี้เลย ครับผม แบบนี้เลย สวยครับ เนี่ย ใสๆ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เนี่ย ใสๆ เน้นความเมทัลเนี่ย เท่านี้แหละ สวยแล้วนะครับ เอาล่ะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมอาจจะ ต้อง เก็บรถนิดนึงนะครับ เก็บงานอีกนิดนึง บอกได้เลยว่า เอ้ย พอมันทำออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะ พอมาใช้ร่วมกันกับตัวนี้ได้นะ เอาเป็นว่า เอาลองเอาชุด mechanic มาใส่กับ ชุดรถแต่งดู ผมมองว่า สวย นะสำหรับ Spin-Viper นะครับ เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันครับผม ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับ เป็นไปได้ถ้าชมแล้วชอบ ยังไงก็ตามกดไลค์ กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย